สวัสดีครับพี่ๆหลังจากที่เมื่อวานนะครับช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณ 5-6 โมงเย็นนะครับ ก็ได้มาย่ำนาเนาะเพราะว่าเพื่อนเขามาย่ำข้างเคียงพอดี ก็เลยข้ามมาย่ำน้องก็เลยบอกโอเคได้ ก็เสร็จแล้วนะครับ เมื่อวานก็ดึกๆหน่อย นะครับ ก็ตอนนี้รออัดน้ำอันใหญ่อยู่ นะครับต้อมดึงน้ำในเหมืองใส่อันใหญ่อยู่นะครับ เพราะว่าอันอื่นอ่ะพอดีละ มันจะมีอยู่ตรงที่มันเนี่ยอยู่ตรงนี้เห็นปะ เดี๋ยวจะต้องใส่ให้มันท่วม สักหน่อยหนึ่งแล้วก็จะหมักไว้ประมาณ 2-3 คืนนะครับ อันอื่นพอดีเลย น้ำกำลังพอดีเลย นะครับกำลังสวยๆเลยยิ่งอันล่างยิ่งสวยเลยครับ ก็ในฤดูกาลนี้อย่างที่ต้อมเคยบอกนะครับว่า ต้อมจะลงเป็นแปลงสาธิตด้วยหนึ่งอย่างก็คืออยากรู้ด้วยว่าสายพันธุ์ข้าวที่ต้อมจะลงเนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับ เพราะว่าถ้าดีขึ้นมาต้อมจะได้เก็บพันธุ์ไว้นะครับ แล้วเราจะได้รู้ด้วยแต่ที่ต้อมไปเห็นมาตองหนึ่งกับหอม98อ่ะสวย2,000นี้สวยนะครับเซซิเนียเนี่ยยังไม่เคยลอง จะลองดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้อมจะแบ่งเป็นแปลงเอา นะครับ ว่าจะลงอะไรบ้างนะครับ ส่วนจัสมินหรือเบอร์20พัทเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนอาจจะได้เอาไว้หน้าบ้านเอาไว้ที่หลังนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าข้าว ค่อนข้างที่จะถ้าหว่านถี่จัดเนี่ยเดี๋ยวก็ ถี่มากต้องไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นี่ครับเดี๋ยวจะอัดน้ำสักหน่อยหนึ่งเห็นปะมันยังเป็นโคกๆหน่อยๆอยู่ เพราะว่าน้ำต้อมมันลงเหมืองนั่นไปหมด เดี๋ยวดึงขึ้นมาเอา นะครับ ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก็ได้ละเพราะว่าน้ำมันตอนนี้ก็คือฝนก็ตกนะครับ แล้วก็มีน้ำด้วยก็ น่าจะไม่น่ามีปัญหาเรื่องน้ำนะ เพราะว่าต้อมปล่อยน้ำไว้เต็มสระเลย นี่ครับ ก็หมักได้ประมาณ นั่นแหละครับ 7-10 วันนะครับ จะดีมากเลยนะครับ แล้วดินก็จะเละ นะครับ มันอยู่ที่ว่า ถ้ามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของหมักเนี่ย คู่หูเกษตรตอง8เนี่ยอย่างที่บอกครับถ้าย่ำได้2รอบจะดีมากเลยทีนี้ต้อมย่ำรอบเดียวเนาะย่ำแล้วก็รูดเลยอ่ะก็ค่อนข้างที่จะ ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะสำหรับต้อมนะแล้วตัวยาใหม่ของสารที่ว่าย่อยสลายฟางข้าวของลุงตีตอนเนี้ยคือหน้าฝนนะครับฉีดปุ๊บย่ำได้เลย แล้วก็หมักทิ้งไว้ นะครับ อย่างนั้นดีกว่านะครับ ที่ต้อมถามลุงนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งในฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะฝนตก ถ้าเราฉีดตัวยาแล้วเรายังไม่ย่ำเลยแล้วฝนตกหนักๆตัวยาเนี่ย เขาจะเขาเรียกว่าไปกับน้ำซะหมดก่อน นะครับ ดังนั้นก็มาปรึกษาพูดคุยกันได้เนาะเกี่ยวกับเรื่องของตัวตอง8นะครับว่าใช้ยังไง1ขวด1ขวดเนี่ยฉีดได้2ไร่นะครับ1ขวดฉีดได้2ไร่นะครับ เดี๋ยวข้างเคียงก็น่าจะหว่าน ไล่ๆกับต้อมนี่แหละดูแล้วนะเผื่อหว่านพร้อมกันเนี่ย เดี๋ยวต้อมรอน้ำอัดเอาน้ำใส่ให้เต็มก่อนนะครับเต็มเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะหมักไว้สัก2 คืน 2-3 คืนแล้วก็เดี๋ยวมาชักร่อง เสร็จแล้วก็เตรียมตัวหว่านนะครับเช้านี้ต้อมจะ แช่ข้าวนะครับมีตัว ข้าวที่ต้อมได้บอกไว้นะครับเดี๋ยวถ้าแช่แล้วงอกยังไงเดี๋ยวต้อมจะมาทำคลิปอีกทีนึงนะครับสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของตัวข้าวนะครับว่า เม็ดใหญ่เม็ดยาวไหมเพราะส่วนใหญ่ต้อมชอบข้าวเม็ดยาวกับเม็ดใหญ่ มันจะขายง่าย นะครับส่วนราคาค่อยว่ากันทีหลังเนาะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นฤดูที่ว่าเขาทำกันหมดแล้ว นะครับดีกว่าเราปล่อยไว้เฉยๆนะ นี่ กำลังพอดีเลยน้ำไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าล่างต้องปล่อยเยอะเลยนะครับแล้วก็พอย่ำมันก็อาจซึมจากอันบนลงไปบ้างอะไรบ้างครับก็พอดีเลยก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนในพี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้งนะครับหรือจะเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมีหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามทางช่องต้อมดื้อ Channel ได้เลยนะครับตรงความคิดเห็นหรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับ สาวน้อยเกษตรตอง8นะครับเข้าไปช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับเป็นน้องใหม่ นะครับที่มาทำคลิปนะครับก็ฝากช่องด้วยนะครับก็ถ้ายังไงอยากจะติดต่อลุงนะครับ 0994199366 0994199366